พระวาจาประจำวันอังคารที่ 12 ธันวาคม 2023 พระนางมารีพรหมจารีแห่งกวาดาลูเป บทอ่านจากหนังสือประกาศกอิสยาห์ พระเจ้าของท่านทั้งหลายตรัสว่า จงปลอบโยน จงปลอบโยนประชากรของเราเถิด จงพูดกับกรุงเยรูซาเล็มให้ประทับใจ จงร้องบอกเมืองนั้นว่า เวลาการเป็นทาสสิ้นสุดแล้ว ความผิดของเมืองนั้นได้รับการอภัย เมืองนั้นได้รับโทษจากพระหัตถ์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นสองเท่าแล้ว เพราะบาปทั้งหมดของตน เสียงหนึ่งร้องว่า จงเตรียมทางขององค์พระผู้เป็นเจ้าในถิ่นทุรกันดาร จงเปิดทางตรงในทุ่งเวิ้งว้างสำหรับพระเจ้าของเราเถิด จงถมหุบเขาทุกแห่งให้เต็ม จงปรับภูเขาและเนินเขาทุกแห่งให้เรียบ ที่ขรุขระจะราบเสมอกัน ที่สูงสูงต่ำต่ำจะราบเรียบ แล้วองค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงสำแดงพระสิริรุ่งโรจน์ให้ปรากฏ มนุษย์ทุกคนจะได้เห็นทั่วกัน เพราะพระโอษฐ์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสไว้ดังนี้ เสียงหนึ่งกล่าวว่า จงร้องซิ ข้าพเจ้าตอบว่า ข้าพเจ้าจะต้องร้องว่าอย่างไร เสียงนั้นกล่าวว่า มนุษย์ทุกคนเป็นเหมือนต้นหญ้า ความรุ่งเรืองทั้งหมดของเขาเป็นเหมือนดอกไม้ในทุ่ง เมื่อองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงบันดาลให้ลมพัดผ่าน หญ้าก็จะเหี่ยวแห้ง ดอกไม้ก็จะร่วงโรย แน่ทีเดียว ประชากรเป็นเสมือนต้นหญ้า หญ้าเหี่ยวแห้ง ดอกไม้ร่วงโรย แต่พระวาจาของพระเจ้าของเราคงอยู่ตลอดไป ท่านผู้นำข่าวดีมายังซิโยนเอ๋ย จงขึ้นไปบนภูเขาสูงเถิด ท่านผู้นำข่าวดีมาให้กรุงเยรูซาเล็มเอ๋ย จงร้องตะโกนให้สุดเสียงเถิด จงร้องตะโกน อย่ากลัวเลย จงประกาศแก่เมืองต่างๆ แห่งแคว้นยูดาห์ว่า พระเจ้าของท่านทรงอยู่ที่นี่ ดูสิ พระเจ้าองค์พระผู้เป็นเจ้า เสด็จมาด้วยพระอานุภาพ พระกรของพระองค์ทรงอำนาจปกครอง ดูสิ รางวัลชัยชนะอยู่กับพระองค์ ประชากรที่ทรงกอบกู้ เดินนำหน้าพระองค์ พระองค์ทรงเลี้ยงดูฝูงแกะของพระองค์ เช่นคนเลี้ยงแกะ ทรงรวบรวมลูกแกะไว้ในอ้อมพระกร ทรงอุ้มไว้แนบพระอุระ และทรงนำแม่แกะอย่างทนุถนอม พระวรสารบุญมัทธิว เวลานั้นพระเยซูเจ้าตรัสกับบรรดาศิษย์ว่า ท่านทั้งหลายคิดอย่างไร ถ้าชายคนหนึ่งมีแกะอยู่100 ตัว แล้วแกะตัวหนึ่งบังเอิญหลงทาง เขาจะไม่ปล่อยแกะ 99 ตัวไว้บนภูเขา เพื่อค้นหาแกะตัวที่หลงไปหรือ เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า ถ้าเขาหาแกะตัวนั้นพบแล้ว เขาจะรู้สึกยินดีที่พบมัน มากกว่ายินดีในแกะ 99 ตัวที่มิได้พลัดหลง พระบิดาของท่าน ผู้สถิตในสวรรค์ก็เช่นเดียวกัน ไม่ทรงปรารถนาให้คนธรรมดาธรรมดาเหล่านี้ แม้เพียงผู้เดียวต้องพินาศไป ข้อคิด พระวรสารวันนี้ พระเยซูเจ้าทรงบอกศิษย์ของพระองค์ด้วยเรื่องเปรียบเทียบ เรื่องแกะตัวที่หายไป ซึ่งเป็นการบ่งบอกถึงความรัก อันหาขอบเขตมิได้ ที่พระเป็นเจ้าทรงมีต่อมนุษย์ เป็นเรื่องการสอนที่ไม่ซับซ้อน ไม่ต้องตีความอะไร พระบิดาของท่านผู้สถิตในสวรรค์ ไม่ปรารถนาให้คนธรรมดาธรรมดาเหล่านี้ แม้เพียงผู้เดียวต้องพินาศไป กระนั้นก็ดี พระองค์ก็ทรงให้เสรีภาพกับเราในการเดินทางด้วยตนเอง ตัดสินใจด้วยตัวเอง มนุษย์จึงมีคุณค่ากว่าสิ่งสร้างทั้งหลาย ทรงปรารถนาให้เราก้าวไปด้วยกัน เป็นหนึ่งเดียวกัน และพากันไปสวรรค์นั่นเอง ขอบคุณหนังสือไบเบิล ไดอารี่ 2023